อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานอาหารจีนกวางตุ้ง Ming Xing ซึ่งแปลว่าซุปเปอร์สตาร์ที่นี่บรรยากาศเริ่มตั้งแต่เดินเข้าไปในโรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยานาเกลือ ยี่สิบ แล้วกดลิฟต์ขึ้นมาชั้น สาม โดยเฉพาะต้องชิมเป็ดปักกิ่งไซส์ใหญ่มาก ส่วนเนื้อนั้นไปทอดกระเทียมตามมาด้วยกุ้งทอดสลัดผลไม้ ซุปกระเพาะปลาสดตุ๋นเห็ดหอม สุดท้ายขาดไม่ได้ เกี๊ยวกุ้งล็อบสเตอร์ อร่อยเลิศก็ต้อง Ming Xing ค่ะ เรามาคุยกับ Executive Chef นะคะ คุณยงยุทธเพียรประสิทธิ์ เชฟยุทธสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
นี่รับประกันเลยว่าเป็นเมนูที่ทุกคนจะโปรดปรานมาก ฟังจากเชฟยงยุทธของเราจ้ะ
เริ่มด้วยเมนูแรกนะครับ เป็ดปักกิ่งนะครับ เป็ดคัดไซส์พิเศษนะครับ ของที่ดีที่สุดมาจากเยาวราชเลย
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยครับ
อืม
หนังกรอบฮะ แล้วเราก็จะเสิร์ฟกับแป้งพิเศษที่เราทำเองนะครับ แล้วก็จะมีซอสเป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ
เป็ดหนังกรอบแป้งนุ่ม น้ำซอส perfect เมนูที่สอง Ming Xing สิจ๊ะ
เป็ดทอดกระเทียมพริกไทย
จากหนังเป็ดไปทานแล้วเอาเนื้อเป็ด
ทำเป็นทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ
ค่ะ
ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม หอมด้วยกระเทียม เราใส่กระเทียมแบบจุกๆไปเลย
ใช่เห็นเลยว่ากระเทียมแบบเหลืองกรอบกำลังดี
ครับ
ไปเมนูต่อจ้ะ
กุ้งทอดสลัดผลไม้นะครับ
ค่ะ
ใช้กุ้งแชบ๊วยคัดพิเศษนะครับ สิบตัวโลตัวใหญ่มากเลยครับ
ตัวใหญ่มากเลย ใช่ใช่
ทอดให้กรอบนะครับ แล้วก็มาคลุกกับวาซาบิมายองเนสนะครับ
ค่ะ
ผลไม้ส่วนใหญ่เราจะใช้ผลไม้ที่เป็นเนื้อแข็งครับ อย่างเช่นแอปเปิลแคนตาลูป
ค่ะ
สาลี่ อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ
ค่ะกรอบๆเจอกับครีมสลัดก็ yes นะคะ ยังไม่จบแค่นั้น มาถึง Ming Xing ขาดเขาไม่ได้ นั่นคือ
ซุปกระเพาะปลาสดตุ๋นเห็ดหอม กระเพาะปลาก็สั่งตรงมาจากเยาวราชเลยนะครับ เราจะตุ๋นกับน้ำซุปทำมาจากขาแฮมยูนาน มีโสมด้วยครับ เกากี้อีกตุ๋นใช้เวลาเป็นวัน
โอ้โห
เพื่อจะได้น้ำซุปถ้วยเล็กๆแค่ถ้วยเดียว
ค่ะ ตุ๋นกันเป็นวัน มีคุณค่าทางโภชนาการเยอะมาก อีกหนึ่งเมนูฮารุฮารามากนะจ๊ะ
เกี๊ยวล็อบสเตอร์นะครับ เราใช้ล็อบสเตอร์เป็นภูเก็ตเอามาทำห่อเกี๊ยวนะครับแล้วก็เราใส่ทัฟเฟิลด้วย
ตัวใหญ่มาก อืม
ตัวซอสเนี่ยเราก็จะทำแบบ spicy
อืม
สไตล์ของเสฉวน
ผสมผสาน modern twist อย่างลงตัวจริง ๆ ร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเราเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับ ปิด สามทุ่มนะครับ
อยากให้มาค่ะหรีดต้องขอการันตีให้ Ming Xing อาหารจีนกวางตุ้งที่พัทยานะคะ ภายในโรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยาเป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Ming Xing ตั้งอยู่ที่พัทยาเหนือ ถนนพัทยานาเกลือ ซอยนาเกลือ ยี่สิบ ภายในโรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยา ชั้น สาม โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทาง Ming Xing ของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะเชฟจ๋า
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับ ใช้ เอ เอส Point แค่ หนึ่ง คะแนน ก็แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และโปรโมชั่นอื่น ๆ ของทางร้าน เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนและขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ